สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ พี่ท่านใดชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ ดูให้ชอบและถูกใจแล้วก็โทรมาได้เลยนะครับ เรามาชมรายการแรกนะครับ รายการแรกจะเป็น น้ำบัตรนะพี่ เป็นน้ำบัตรของหลวงพ่อกวยนะพี่ หลวงพ่อกวยนะครับ ดูนะครับ จังหวัดชัยนาทนะพี่ดูครับ มีจานมือด้วยนะครับ ดูครับ เป็นกระดาษหนังไก่พี่ดูครับ เป็นรูปล็อกเก็ตนะพี่ เป็นกระดาษหนังไก่นะครับพี่ดูครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ด้านหลังจะมีตาวัดนะพี่ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นมีดนะครับ เป็นมีดของอ่าหลวงพ่อกวยนะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะพี่ดูครับ ดูครับ ดูพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ ดูพี่ ดูครับ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะครับ ดูครับ มีคำเขียนว่าหลวงพ่อกวยด้วยนะพี่ สวยเดิมพี่เก่าๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ เก่าๆสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ อักขระระยันคมชัดนะพี่ คมชัดเลยพี่ รายการนี้ผมเอา เก้าร้อยบาทพี่เอาเก้าร้อยบาทนะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์อ่าสามชั้นนะพี่ เป็นเกศชโยพิมพ์สามชั้นนะครับ ดูนะครับ ดูครับ โอ้โห เนื้อพี่ เนื้อหาเก่ามากพี่ดูนะครับ ดูครับ เป็นพระสมเด็จเกศชโย <laughs> เดี๋ยวหล่นนะพี่ เคยไลฟ์อยู่หล่นแตกอยู่พี่ ดูครับ สวยพี่ สวยเดิมเลยครับ เป็นพระเกศชโยนะพี่ พิมพ์สามชั้นนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เก่าๆเลยพี่ เก่าๆเลยพี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่ รายการนี้จะเป็นอ่าพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่ อันนี้เป็นจอบเล็กหล่อโบราณนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ สวยเดิมเลยครับพี่ดูนะครับ พิมพ์แข้งตรงนะพี่ พิมพ์แข้งตรงนะพี่ดูครับ ดูครับ เลี่ยม คนสมัยก่อนเขาชอบเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ดูครับ ลูกเล่นเขาจะไม่ค่อยมีเห็นนะพี่ ถ้ารุ่นใหม่น่าจะมีหยก มีหยักมีอะไรด้วยนะพี่ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ รอยเชื่อมปิงนะพี่ รอยเชื่อมปิงนะครับ รายการนี้เอาห้าร้อยพี่ เอาห้าร้อยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญนั่งพานครับ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ เป็นเหรียญอ่าฉลองครบแปดรอบปีหนึ่งแปดนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่ต่อโค้ดตัวทอชัดเจนเลยนะพี่เห็นไหมพี่ ตัวทอน่าจะกลับหัวพี่ อ่าใช่พี่ตัวกอตัวทอกลับหัวนะพี่ ครับสวยพี่องค์นี้เป็นบล็อกจิกนะพี่เป็นบล็อกจิกนะครับ ดูครับจะมีรอยจิกเห็นไหมพี่ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ขอบนะพี่ตัดฉีกนะครับจะเป็นเหมือนสองขยักนะพี่สองชั้นนะครับ ดูครับมีเส้นขีดตรงนี้ด้วยเห็นไหมพี่ สวยพี่สวยกงยันไอ้กงที่ต่อโค้ดก็มีเส้นขีดนะพี่ผมเอา อ่าห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ องค์นี้สภาพใช้นะครับปศสองสี่แปดสองนะครับมีจานที่ชีวรด้วยนะพี่ดูครับดูครับสภาพใช้นะพี่ยังมีตาอยู่พี่ดูครับเห็นพี่ตายังพอเห็นอยู่นะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับเห็นพี่หูอ่าหูกลางๆพี่หูกลางๆแล้วจะมีเส้นหลังคอนะครับพี่สวยเดิมพี่ องค์นี้เจ้าของเขาน่าจะเลี่ยมเปิดหน้านะพี่เลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังนะครับพี่ด้านหน้าจะสึกเลยนะพี่ ดูครับเห็นไหมพี่ตัวหนังสือสึกเลยนะครับ ดูครับมีจานนะพี่มีจานนะครับดูครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับพี่สภาพน่ารักนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญเจ้าสัวสองนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวสองหลวงปู่บุญนะพี่วัดกลางบางแก้วนะพี่ดูครับเจ้าของเขาทิ้งกล่องไปนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับมันจะเป็นกล่องกำมะหยี่นะพี่ ดูครับตอกสามโค้ดนะพี่ตอกสามโค้ดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ องค์นี้ผมดูเป็นเนื้อชุบทองนะพี่ แต่ครับเป็นโหครับเป็นทองคำนะพี่งานเข้าเลยพี่ นะพี่ผมดูเป็นชุบทองแต่ไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรนะพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยนะครับมีแต่งตะไบด้านล่างนะพี่ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยพี่ดูนะครับ โหเนื้อนึกว่าทองคำเลยพี่ดูนะครับ แล้วเข้มดีจังเลยพี่ทอง ดูครับสวยเดิมพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นอ่าหลวงพ่อทวดนะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้เป็นอ่าเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะพี่เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่ดูนะครับสวยเดิมเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ เก่ามากพี่ ดูครับพิมพ์หัวขีดนะพี่ที่หูก็มีขีดนะครับดูครับเป็นบล็อกหัวขีดนะพี่สวยเดิมพี่บาปะนะพี่ บาปะหรือบาจุดนะพี่สวยเดิมพี่ดูครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่ปีเก้าเจ็ดพี่สังเกตรูนะพี่รูจะยาวนะพี่จะไม่กลมนะครับพี่ เอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นอ่าเหรียญรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยพี่ดูครับดูครับ เม็ดผดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูด้านหน้าพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับมีเส้นขนแมวที่บ่านะครับที่หูนะครับแล้วมีขนในหูพี่นะพี่ ดูครับข้างหูมีขีดแล้วมีมีขีดที่หูนะครับที่ศีรษะนะครับ ตัวหนังสือคมชัดพี่ปีศูนย์สามนะครับดูครับ ดูครับดอเด็กขีดตรงนะพี่ดอเด็กขีดตรงนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับมีบ่านะครับ ดูครับ เห็นไหมพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับมีบ่านะครับ เห็นไหมพี่สวยเดิมมากมากพี่อันนี้บ่าไม่สูงมากพี่แต่ก็มีนะพี่ ดูครับผมเอาเจ็ดร้อยพี่เอาเจ็ดร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยอ่าเป็นเหรียญ รุ่นแรกนะครับปีศูนย์สี่นะพี่เหรียญรุ่นแรกปีศูนย์สี่พี่ดูครับ หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับพี่ดูครับดูครับวอลแหวนมีเนื้อเกินเห็นไหมพี่ของห่วงเหมือนพี่ปิ้งเกาะขอบของซาโอปิ้นนะพี่ดูครับพื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมวเห็นไหมพี่ เห็นไหมพี่ บางเหรียญครับบล็อกท้ายๆก็จะไม่ขึ้นแล้วนะพี่เส้นขนแมวอันนี้น่าจะเป็นบล็อกแรกๆพี่ดูนะครับดูครับเหรียญมีจานนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ เส้นขนแมวจะเต็มเลยนะพี่ สวยเดิมพี่เห็นองค์จริงจะเต็มชัดมากเลยพี่ดูครับขอบนะครับครับจะมีตัวตัดจะมีระหว่างเข่าหลวงพ่อนะพี่ดูครับคมชัดเลยนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยพี่ดูครับเห็นไหมขีดคมๆเลยครับพี่หูห่วงเป็นๆเลยนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่รายการนี้ผมเอา อ่าหกร้อยนะพี่หกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ห้าชั้นนะพี่ห้าชั้นนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับพี่ เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นซ้อนนะพี่ดูครับจะเหมือนเจ็ดชั้นเลยพี่จะมีเส้นซ้อนนะครับ ดูครับเห็นพี่พี่ดูฐานนะพี่หัวจะแหลมนะพี่ดูครับฐานจะแหลมพี่ดูในหนังสือพี่เหมือนกันเป๊ะเลยพี่ ผมโทรศัพท์อีกเครื่องผมอยู่ ในบ้านพี่งั้น จะให้ดูพี่ผมถ่ายจากในหนังสือมาพี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะพิมพ์นะพี่เนื้อเดียวกันเลยนะพี่เป็นพระสมเด็จเกศโยพิมพ์ห้าชั้นนะครับผมเอาห้าร้อยนะครับเก่ามากเลยครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเลื่อนนะพี่ได้มาสองเหรียญนะพี่เนี่ยได้มาสองเหรียญนะครับเป็นเหรียญเลื่อนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยเดิมมากพี่หน้าตานะครับคมชัดพี่ดูเส้นกล้ามนะครับ เส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยพี่ดูครับสวยพี่หน้าตาคมชัดดูครับเส้นขีดนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ สวยพี่ดูเส้นหน้าผากครับคมชัดเลยพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่แล้วมีขีดที่งวงช้างนะเห็นไหมพี่ คมชัดมากพี่องค์นี้เป็นเนื้อชุบทองนะพี่ ดูครับองค์นี้เป็นเนื้อชุบทองเนี่ยเนื้อนึกว่าทองคำเลยนะพี่ สวยมากพี่ ดูครับ นะครับหน้าตาปู่ทิมคมชัดพี่ดูครับสวยๆพี่เป็นเหรียญเลื่อนนะพี่เหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับพี่ดูตัวตัดนะครับ เห็นพี่จะมีขีดตัวตัดนะพี่ดูครับ เห็นไหมพี่ นี่พี่ตรงนี้ตรงนี้นะพี่จะมีตัวตัดเห็นไหมพี่ สวยพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูครับ สวยมากพี่ผมเอาหกร้อยนะพี่เอาหกร้อยเท่ากันพี่องค์นี้ก็เอาหกร้อยนะครับองค์ที่สองนะครับ ปิดองค์ที่หนึ่งหรือองค์ที่สองก็ได้พี่องค์นี้จะเป็นกระไหล่ทองพี่ดูนะครับ ดูครับพี่ดูเส้นกล้ามพี่เป็นมัดๆเส้นหน้าผากนะครับ ดูครับเส้นที่งวงช้างนะพี่ คมชัดพี่คมชัดเลยครับดูนะครับ ดูครับโอ้โหหน้าตาคมชัดมากพี่ ดูนะครับสวยพี่สวยเดิมเลยครับดูครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับหูห่วงปิ้นๆเลยครับ ดูครับ ดูครับเป็นเหรียญเลื่อนนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูตัวตัดนะพี่ดูครับ จะเป็นตัวตัดเดียวกันพี่นะพี่ เห็นไหมพี่จะมีตรงนี้พี่ นะจะมีตัวตัดเดียวกันนะครับพี่ ดูครับ เห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมพี่ผมเอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาพี่อันนี้เป็นเนื้ออ่าสำริดเงินนะพี่เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ ดูครับพี่เป็นขี้ตาสี่ชายนะพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่ดูครับเก่ามากเลยพี่ดูครับดูครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเนื้อสำริดเงินนะพี่ดูครับเก่าๆเลยพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่ดูครับเนื้อแบบเริ่มจะขึ้นตามุ้งแล้วพี่ สวยๆเดิมๆพี่มีรอยแต่งตะไบนะพี่ดูครับสวยมากพี่ดูครับก้นหยอดนะพี่นะพี่พิมพ์ขี้ตาก้นจะหยอดนะพี่พิมพ์นิยมจะปาด อ่าตัดช่อนะพี่ดูครับแล้วอันนี้ถ้าเขานูนเกินเขาก็จะแต่งตะไบนะพี่ตะไบสมัยก่อนจะหยาบเห็นนะพี่ ดูครับสวยพี่สวยนะครับผมเอาห้าร้อยนะครับ อันนี้นะพี่พิมพ์นิยมจะตัดช่อนะพี่นะพี่ตัดช่อแล้วก็แต่งตะไบนะครับ ดูครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยม เอ นะครับพี่สวยพี่ดูครับมีตาพระอินทร์ด้วยเห็นนะพี่เนี่ยพี่ตาพระอินทร์น้อยๆอยู่อย่างเงี้ยพี่ เนี่ยเขาเรียกว่าตาพระอินทร์นะพี่เห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูครับ ดูครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยม เอ นะพี่สวยมากพี่ดูครับ ครับองค์จะไม่ใหญ่นะพี่องค์จะเล็กนะพี่ดูครับองค์จะเล็กกว่าพิมพ์ขี้ตาเยอะนะครับพี่ดูครับสวยพี่เก่ามากพี่เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับสวยมากเลยพี่ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับตามมาด้วยเป็นอ่าจอบใหญ่นะพี่จอบใหญ่นะครับ ดูครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่วัดบางคลานนะครับ ดูนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับสวยมากเลยครับพี่ดูนะครับ ดูครับสวยเดิมเลยนะพี่มีรอยเชื่อมปิงด้วยพี่เห็นไหมครับ ดูครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าปกนะพี่เป็นปก อ่า ปกจ้อยหรือว่าปกเล็กนะพี่ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับดูนะครับ ดูครับมีจานด้านหลังด้วยพี่มีจานด้านหลังนะครับรายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยครับเป็น เขาเรียกเนื้อเปียกทองนะพี่เป็นปก เล็กนะพี่หรือว่าปกจ้อยหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่หลวงพ่อทวดอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กปีศูนย์ห้าครับตัวทอจุดนะครับด้านหลังวอจุดนะพี่วอจุดหรือว่า เขาเรียกวอจุดนะพี่เขาวอกระจายจะเป็นอีกอย่างนะพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นวอจุดนะพี่ดูครับพี่ดูเส้นขนแมวเห็นไหมพี่ เต็มพื้นองค์เลยพี่แล้วตัวหนังสือคมชัดดูพี่ ไม่ล้มนะพี่แต่ขยับมีนะพี่ขยับซ้อนนะพี่ตอนเขาใส่บล็อกนะพี่ ดูครับแต่จะล้มจะไม่ค่อยมีนะพี่ล้มไม่เคยเจอนะครับ ดูครับสวยพี่สวยนะครับตัววอจุดนะครับด้านหน้าตัวทอจุดนะพี่ดูนะครับสวยพี่ดูครับ ดูครับสวยมากพี่ดูนะครับ บล็อกนี้ อ่า ก็นิยมนะพี่นิยมเขาจะมีวงเดือนวอจุดนะพี่สวยมากพี่ผมเอาหกร้อยนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อชุบทองแกะกรรมการนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ หลังเสาอากาศเขาเรียกว่าปีศูนย์ห้าหลังหนังสือมีเสาอากาศดูครับ ดูพี่เสาอากาศคมชัดนะพี่ สวยเดิมไม่สวยเดิมเลยครับดูครับ ชุบหนาอยู่นะพี่องค์นี้นะครับพี่ เห็นไหมพี่ดูครับพี่สังเกตพี่จะมีรอยงัดนะพี่รอยงัดออกจากพิมพ์นะพี่ดูครับเห็นไหมพี่จะมีรอยงัดอยู่นะครับบางองค์ก็ยุบเยอะบางองค์ก็ยุบน้อยนะพี่ดูครับ ดูพี่ด้านหน้าตัวทอนะครับนิยมสุดเลยพี่ดูครับดูพี่ดูครับมีเส้นขนแมวที่ซอกแขน ซอกจีวรมีแสงไฟมันสะท้อนหน่อยนะพี่ดูครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยพี่สวยมากเลยครับ พี่ดูนะครับ ดูครับพี่ที่แขนพี่ดูครับที่แขนเส้นขนแมวเต็มเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยพี่ มันสะท้อนแสงหน่อยพี่แต่องค์จริงสวยเลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อคงนะพี่วัดบางกระพร้อมเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับดูครับ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ดูนะครับจมูกแตะนิดๆนะพี่ยุบนิดๆนะครับดูครับมีขีดกระบาดข้างหูนะพี่ ตัวหนังสือพี่แต่งตึงคมชัดเลยพี่คมชัดนะครับพศสองสี่แปดหกนะครับพศสองสี่แปดหกนะครับ เอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระปิดตานะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะพี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับดูครับ ดูครับองค์นี้พิมพ์เล็กนะพี่หลังเรียบนะครับพิมพ์เล็กหลังเรียบนะพี่ ไม่รู้ว่าพิมพ์เล็กหลังแบบมีหรือเปล่านะพี่แต่เคยเห็นแต่หลังเรียบนะครับในหนังสือก็หลังเรียบนะพี่ อาจจะมีผมก็ไม่รู้นะครับดูครับ เป็นพระปิดตาพี่หลวงพ่อแก้วนะครับพี่พิมพ์เล็กนะพี่อุ้ยท่านโดดเนี่ยท่านเตรียมจะโดด <laughs> ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระผงสุพรรณนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ดูครับอันนี้เขาเรียกพิมพ์หน้านางใช่ไหมพี่ ดูครับพี่สังเกตนะครับหน้าอกเหมือนหัวช้างแล้วเหมือนงวงลงมาแล้วมีเม็ดใต้แขนอยู่สามเม็ดเห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับสวยมากพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระสมเด็จนะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่พิมพ์ใหญ่เขาเรียก อันนี้น่าจะเป็นพวกวังหน้าวังหลังนะพี่ แต่หูพิมพ์เหมือนวัดระฆังเป๊ะเลยนะพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับโอ้โหสวยจริงๆพี่ เนี่ยพี่คนสมัยก่อนเรียมพี่ดูนะ ทำใบ แต่งไม่สวยนะครับพี่ ดูครับสมัยก่อนนะพี่ดูนะครับพี่สังเกตได้จะเป็นรูปหัวใจด้านหลังแบบนี้พี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยครับเห็นไหมพี่ ดูครับ สมัยก่อนเขาไม่วิถีพิถันนะพี่เริ่มเปิดหน้าเปิดหลังแต่ข้างหลังเปิดเป็นรูปหัวใจนะครับเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่อันนี้เขาเรียกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะครับ ดูครับวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานสูงนะครับดูครับ ดูครับหน้าตาพี่คมชัดดูครับ มีตามีอะไรคมชัดพี่เนื้อสวยมากพี่เนื้อสวยมากเลยครับดูครับเก่ามากเลยพี่ ดูครับองค์นี้เจ้าของเขาใส่กรอบสเตนเลสนะพี่ผมแกะออกดีโหเผื่อเยอะมากพี่ดูนะครับ มีจานนะพี่ค่าผมจะแกะ แต่เพิ่งแกะที่บ้านนะพี่ค่ากรอบมันแตกหมดนะพี่กระจกนะพี่ ดูครับมีจานนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่แต่เหือมันเยอะหน่อยนะพี่มีจานนะผมเอาห้าร้อยพี่เป็นพิมพ์อ่าฐานสูงนะพี่วัดหนองหลวงนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ ดูครับองค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับเก่าๆเลยครับผมเอา เออ เท่าไหร่ดีเอาไปหกร้อยแล้วกันพี่เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดพิมพ์พระรอดนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่า เหรียญสมเด็จ พระนเรศวรมหาราชนะครับพี่ดูนะครับเหรียญนี้ออกพิษณุโลกนะครับดูนะครับสวยพี่เป็นเนื้ออ่าชุบนิกเกิลนะพี่เนื้อเนื้อชุบนิกเกิลแต่เก่ามากพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชพี่ดูนะครับคมชัดสวยพี่มีเส้นขีดเหมือนเสาอากาศเห็นไหมพี่ ดูครับพระสวยคมชัดมากพี่ดูนะครับ ดูครับอันนี้ปีหนึ่งกว่ามั้งพี่ น่าจะหนึ่งกว่าเนี่ยพี่หนึ่งห้ามั้งพี่ ปีหนึ่งห้าไหมพี่ ดูครับสวยคมชัดพี่ดูเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยพี่เต็มพื้นเหรียญเลยครับดูครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับเอา อ่าห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยพี่ดูนะครับเนื้อหนึกนุ่มดีจังพี่เนื้อหนึกนุ่มนะพี่สวยๆเดิมๆเกศทะลุซุ้มเลยพี่เกศทะลุซุ้มเลยครับดูนะครับ มวลสารเต็มทั่วองค์นะครับดูนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะพี่ดูครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนิดๆนะพี่แต่ยังไม่ถือว่า เหลืองเกินนะพี่ไม่ถือว่าเหลืองเกินนะพี่ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลังหนุมานปีสองหนึ่งนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ไม่ใช่องค์เมื่อวานนะครับ ได้มาใหม่นะพี่ได้มาใหม่นะครับสวยพี่ดูครับตัวตัดนะครับพี่ดูครับจะตาเปล่าเห็นเลยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ หน้าตาคมชัดพี่ดูเม็ดผดดูขีดครับแล้วมีเส้นนะพี่ขนแมววิ่งที่บ่าไปหาขอบเหรียญพี่ดูนะครับเห็นไหมพี่ขนาดแสงสะท้อนยังตาเปล่าเห็นพี่ดูนะครับคมไม่คมดูตาเปล่าเห็นเลยครับแล้วมีอย่างนี้พี่เหมือนเขี้ยวงูพี่สองอันโผล่ลงมาพี่เห็นไหมพี่ สวยเดิมพี่สวยเดิมดูด้านหลังนะครับด้านหลังหูห่วงปิ้นๆเลยครับ เดิมมากพี่เดิมมากเลยครับดูครับเส้นขีดคมๆเลยครับ ดูครับสอเสือสระอีมีขีดนะครับดูครับ สวยมากพี่สวยมากพี่ดูครับเส้นขนแมวเต็มพื้นองค์เลยพี่เรามีเม็ดผดเม็ดอะไรนับเม็ดได้เลยนะพี่ความคมนะครับ ผมเอาหกร้อยพี่เอาหกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระปิตานะพี่เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมหลังยันยุ่งนะพี่อันนี้เป็นเนื้อสำริดนะพี่ดูนะครับ อันนี้สำริดหรือเมฆพัดน่าจะเป็นสำริดนะพี่ดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูนะครับ เก่าจริงๆพี่ดูโคตรเก่าบอกได้เลยว่าโคตรเก่านะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหลังยันยุ่งนะครับเอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่ดูครับอันนี้เขียนว่าพศสองสี่แปดสามนะครับดูครับเป็นสององค์คู่แบบนี้พี่ ดูนะครับ หลวงพ่อคล้ายนะพี่อันนี้หลวงพ่อเดิมนะพี่ดูครับสวยพี่สวยเดิมไหมครับดูครับดูครับ ดูครับอันนี้ผมเช็ดเหงื่อออกพี่เช็ดแต่ด้านหลังนะพี่ ดูนะครับ พอดีเขาเลี่ยมกรอบพลาสติกนะพี่แล้วมันแตกนะพี่ดูนะครับผมเลยแกะออกมาพี่ด้านหลังผมเอา อ่าเช็ดน้ำอุ่นเช็ดหน่อยๆนะพี่ดูนะครับเนื้อไม่เสียนะพี่น้ำอุ่นนะครับดูนะครับ แต่ด้านหน้ายังไม่ได้เช็ดนะพี่ สวยพี่สวยเดิมพี่เอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับเช็ดเอามือลูบๆก็ออกแล้วพี่ลูบ บ่อยๆมือ มือแบบขยี้ขยี้บ่อยๆก็ออกนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ อ่ารวยพันล้านนะพี่เหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะพี่ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่านะพี่เอาสี่ร้อยพอพี่ ดูครับ เลขโค้ดห้าไอ้แปดเจ็ดสองนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดนี้ด้วยพี่ ดูครับวัดตะโกอำเภอภาชีอยุธยานะครับ ผมไปมาได้มีโอกาสไปได้มาครั้งหรือสองครั้งแล้วนะพี่ ดูครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ สวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับหลวงพ่อรวยพี่มีกูไม่มีจนนะพี่ สวยมากพี่สวยมากคมมากพี่ผมเอาสี่ร้อยพอพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญอายุยืนนะครับเป็นเหรียญอายุยืนอ่าอันนี้เป็นของ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคปีหนึ่งเจ็ดนะพี่องค์นี้สภาพ อ่า เก่าหน่อยพี่แต่หน้าตาคมชัดนะพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดนะครับดูนะครับฝุ่นมันเยอะพี่เดี๋ยวผมปัดให้หน่อยๆครับ เออ แปรงปัดนิดๆนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ พระคมชัดพี่ดูครับอักขระลายยันนะพี่ดูครับเอาสี่ร้อยพี่เอาสี่ร้อยส่งฟรีทุกรายการนะครับของผม ปีหนึ่งเจ็ดต่อโคตรสอเสือนะพี่ดูครับ ดูพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เอาสี่ร้อยพี่เอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระปิดตาครับอันนี้เป็นพระปิดตาอ่ายันปลดหนี้นะพี่เขาเรียกว่าหลังยันปลดหนี้นะพี่ดูครับเขาเรียกรุ่นปลดหนี้ไม่ใช่ยันปลดหนี้แหมพ่อค้าเพี้ยนซะแล้วพี่ฝังตะกรุดด้วยนะครับ นะครับปิดตารุ่นปลดหนี้นะพี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่ดูครับผมเอา ห้าร้อยพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่วัดระฆังเกตทะลุซุ้มด้วยนะพี่ดูครับ ดูครับสวยพี่ดูเส้นซุ้มคมชัด จะใหญ่คมชัดนะพี่ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับเนื้อตุ๊บตับดีจังเลยพี่เนื้อตุ๊บตับดีจังเลยครับดูครับ ดูครับ เห็นไหมเนื้อตุ๊บตับดีจังเลยครับผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยพี่เนื้อหาเก่าๆมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเกิดวัดสะพานรุ่นแรกนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานรุ่นแรกนะครับ พี่สังเกตที่รอเรือครับจะมีรอยยุบแล้วก็มีครึ่งวงกลมที่รอเรือนะพี่ เห็นไหมพี่อ่าคมชัดนะพี่เป็นรุ่นแรกนะครับ ผมเอาห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่ออะไรนะ หลวง พ่อมุ้ยนะพี่หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับดูครับโอ้โหพี่ดูเส้นหัวแมวคมๆเลยครับ ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยนะพี่วัดดอนไร่นะครับ ดูครับ ดูครับ สุพรรณบุรีนะพี่โอ้โหเส้นหัวแมวเต็มองค์เลยครับดูครับ ปีหนึ่งหกนะพี่ปีหนึ่งหกนะพี่ผมเอาเท่าไหร่ดีเอาไปห้าร้อยพี่ เอาไปห้าร้อยพี่รุ่น เสาห้าปีหนึ่งหกนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อจันทร์วัดข่อยใต้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดข่อยใต้นะครับดูครับ ดูครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับมีเส้นขีดที่ขอไข่ด้วยนะครับ นี่นะพี่ที่น้อหนูก็มีเส้นขีดเส้นขีดเนื้อเกิดนะครับ ผมเอา ห้าร้อยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทต่อมาพี่ต่อมาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับฉายาเก้ายอดนะครับเอาห้าร้อยพี่ดูนะครับ อันนี้เป็นยันอู่ใหญ่เหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับพี่ดูครับเนื้อเก่าๆย่นๆเลยครับดูครับ ขอบกระบอกนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆนะครับดูครับ ดูครับ ดูครับ ผมเอาห้าร้อยพี่จะหมดเลยครับพี่ต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูครับวัดสะพานสูงนะครับเอ้ยวัดหนังวัดหนัง ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมนะพี่ สองสี่หกเจ็ดนะพี่สภาพใช้นะพี่เอาห้าร้อยพี่ องค์นี้สภาพใช้นะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับปศ สองสี่เจ็ดสองนะพี่โอ้โหเก่ามากพี่ดูนะครับ เอาสี่ร้อยพี่เอาสี่ร้อยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับสองสี่เจ็ดสองนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเก่ามากพี่เก่ามากเอาสี่ร้อยพอพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น ล็อกเก็ตนะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะพี่ดูนะครับด้านหลังปั๊ม ตาสีแดงพี่องค์นี้ไม่เคยได้มาพี่สีแดง ส่วนมากมันออกม่วงๆแดงๆพี่ดูนะครับม่วงๆแดงๆน้ำเงินนะพี่ทุกทีผมจะได้มาจะเป็นปั๊มสีน้ำเงินนะพี่ เอาเอาสี่ร้อยพอพี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าอันนี้เป็นกุมารนะครับเป็นพระกุมารหลวงพ่อเต๋นะครับคงทองนะพี่เดี๋ยวพี่ค้าขายพี่ค้าขายนะครับ เดี๋ยวพี่ขายของขายเสื้อผ้าขายกับข้าวขายอะไรพี่ได้นะพี่ใส่ อะไรนะไว้พี่ในกระปุกตังไว้พี่ใส่ นะพี่เก่าพี่เก่านะครับผมเอาห้าร้อยพี่ เอาเก่ากึกเลยพี่ดูนะครับ เอาห้าร้อยพี่ผมมีกรอบนะพี่จะเอากรอบก็ได้พี่ผมใส่ให้ได้นะพี่มีกรอบอยู่นะครับ ครับอ่าหมดแล้วนะพี่พี่ท่านใดครับสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนดูให้ชอบและถูกใจนะพี่โทรมาเบอร์นี้เลยครับศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับหรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ